จริงๆอะถ้าดูในภาพภาพมันชัดเจนอยู่แล้วว่าอาหารเม็ดเนี่ยยังกระเด็นอยู่ในบนพื้นอยู่เลย ลูกหมาเขาเดินอยู่ในคอกอะมันก็มีการอยู่แล้วที่มันจะต้องไปเหยียบอึหรือว่าจะมีการขับถ่ายออกมาหรือว่าฉี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าเขากลับไปบอกว่าเราปล่อยให้สุนัขน่ะคานอุจจาระ เขาไม่คิดที่จะถามเราอะไรเราเลย แล้วเขาก็มโนไปเองกับทุกๆอย่างอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราคงยอมไม่ได้ ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนต้องเชือดไก่ให้ลิงดูอะค่ะ
REALELIXIR ทรี LEGEND ถั่งเช่า โสม เห็ดหลินจือ ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ โปร หนึ่งแถม หนึ่ง ลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่ง REALELIXIR ทรี LEGEND จัดส่งฟรี หรือเลือกเก็บปลายทาง
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นคาเฟ่สัตว์ก็คือเหมือนกับว่าให้มาใช่ไหมคะแล้วก็มาเล่นกับสัตว์ได้อะไรเงี้ยก็มีค่าเข้าในการแบบเข้ามาเล่นอะไรเงี้ยค่ะจริงๆอะเหมือนเปิดมาให้คนที่แบบเขาไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเขาไม่พร้อมที่จะเลี้ยงแบบอยู่คอนโดหรือว่าเป็นแบบ เด็กที่คุณพ่อคุณแม่จะไม่ชอบสัตว์อะไรเงี้ยเพราะว่าพื้นฐานเราส่วนตัวเงี้ยแบบที่บ้านอะไม่ได้แบบชอบสัตว์มากมีแต่เราที่ชอบอะไรเงี้ยเราก็เลยทำเราก็เป็นแบบความรู้สึกตั้งแต่เด็กๆเงี้ยเราก็เลยทำจนแบบจนตอนนี้ก็เลยเปิดร้านเป็นร้านใหญ่ค่ะ จริงๆอะถ้าดูในภาพภาพมันชัดเจนอยู่แล้วว่าอาหารเม็ดเนี่ยยังกระเด็นอยู่ในบนพื้นอยู่เลยแต่ในช่วงเวลาเนี่ยเราคือร้านเนี่ยมันด้วยอยู่ในห้างใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ได้มีคนที่นอนอยู่ประจำร้านแต่ร้านเนี่ยมีคนเข้ามาดูแลทุกวันอยู่แล้วแล้วก็ พอเป็นช่วงเวลาที่ร้านปิดเนี่ยพอคนกลับลูกหมาจำนวนตอนนั้นน่ะลูกหมาประมาณ จำจำนวนไม่ได้ประมาณเก้าตัวหรือสิบตัวเขาเดินอยู่ในคอกอ่ะมันก็มีการอยู่แล้วที่มันจะต้องไปเหยียบอึหรือว่าจะมีการขับถ่ายออกมาหรือว่าฉี่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแล้วซึ่งอาหารก็มีครบอยู่แล้วก็มีอาหารให้อยู่แล้วแต่ว่าเขากลับไปบอกว่าเราปล่อยให้สุนัขน่ะคานอุจจาระเราปล่อยให้แม่หมาเป็นผิวหนังทั้งๆที่ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงโควิดแม่หมาเป็นพันธุ์พุดเดิ้ลสแตนดาร์ดตรงพื้นเขาเนี่ยจะเป็นสีเนื้อพอพอพี่น้องๆที่ร้านไถขนมันไม่มีความเนียนอยู่แล้วเพราะว่าเราไถกันเองในช่วงโควิดมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเหมือนว่าน้องหมาเป็นผิวหนังในภาพที่เขาถ่ายแต่จริงๆแล้วก็คือหมาสุขภาพดีแข็งแรงดีไม่มีปัญหาอะไรอ้วนท้วนปกติ ไม่มีการทารุณกรรมสัตว์ใดๆทั้งสิ้นเราไปห้ามความรู้สึกความคิดใครไม่ได้ คนที่เขาเข้าใจเราก็มีคนที่ไม่เข้าใจต่อให้เราเนี่ยพูดยังไงเขาก็ไม่เข้าใจแล้วหลังจากที่มีดราม่ามาเนี่ยก่อนหน้านี้ ก็มีกรมต่างๆมาตรวจซึ่งเขาก็บอกว่าทุกอย่างก็ปกติดีไม่มีอะไรแค่อาหารหมาที่เราสต็อกไว้ให้มีพาเลทมาวางไว้ข้างล่างหน่อยให้ยกขึ้นสูงจากพื้นแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกว่าคนที่เขาไม่ชอบหรือคนที่เขาไม่ชอบแบบคาเฟ่สัตว์มันก็มีคนที่แบบโอเคชอบแล้วก็ชอบไปเที่ยวต่างๆเพราะว่าตัวเองไม่มีโอกาสได้เลี้ยงสัตว์มันก็มีจริงๆอ่ะตัวบุ๋มเองอ่ะแนะนำว่าถ้าจะมาสนใจในจุดของคาเฟ่ที่เขามีการดูแลมีการให้อาหารมีการพาไปรักษาพยาบาลมีการเปิดแอร์มีการดูแลทุกอย่างแล้วเนี่ยอย่ามาสนใจในจุดนี้เลยไปสนใจสัตว์ที่เขาโดนทารุณกรรมจริงๆสัตว์ที่เขาโดนทิ้งตามบ้านจริงๆหรือสัตว์ที่มันอยู่จรจัดทั่วไปมันมีอีกเยอะมากแนะนำว่าไปสนใจจุดนั้นดีกว่า คุณมายืนเอาไฟมาจ่อเอาโทรศัพท์มาจ่อหน้าร้านเราน้องหมามันอยู่อยู่ที่เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าที่นี่คือบ้านเขาใครมาเขาก็เห่าเขาก็วิ่งไปดูบอกว่าหมามาขอความช่วยเหลือมันมันแบบ เติมสีปรุงแต่งจนแบบ เขาเกลียดเราขนาดนั้นเลยเหรอเราเคยทำอะไรให้เขาอะไรเขาบอกเขาไม่รู้ว่าเป็นร้านใครแต่เขาไปลงในคอมเมนต์แคปหน้าจอเอ่อ Instagram ของร้านซึ่งมีหน้าเราถืออุ้มน้องหมาอยู่ทนโท่แต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าร้านใครอะไรเงี้ยเขาไม่คิดที่จะถามเราอะไรเราเลยแล้วเขาก็มโนไปเองกับทุกๆอย่างเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเราคงยอมไม่ได้ก็พูดง่ายๆว่าเหมือนต้องเชือดไก่ให้ลิงดูอะค่ะยังไงก็ก็ฟ้อง เจอเหตุการณ์เนี้ย มีแวบหนึ่งที่รู้สึกว่าเหนื่อยแล้วอะเราจ่ายเงินมาก็เยอะเราก็เก็บ เราเจอแบบนี้อีกอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอออาจจะปิดร้านก็ได้ก็เลยแบบเอาน้องหมาเนี่ยให้กลุ่มเพื่อนหมาละแต่ละตัวที่เรามีต้องบอกก่อนว่าหลักหมื่นอัพนะคะเรายกเราให้เพื่อนหาบ้านที่ดีให้เรายกให้เขาอะไปเยอะมากประมาณแบบห้าสิบกว่าห้าสิบตัวได้จนเหลือห้าสิบห้าตัวแล้วจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเรานอนร้องไห้อยู่ที่โซฟาที่บ้านแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยแล้วจิ้งจอกที่เราเลี้ยงมาห้าหกปีอะก็ผูกพันนะแต่ว่าแบบยังพอตัดใจให้เขาได้ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ละฉันจะฉันจะมาเป็นแบบนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไปซื้อบ้านให้น้องอยู่แล้วแบบใครจะมีลูกค้าเข้ามาหรือไม่ก็ไม่เป็นไรแต่สุดท้ายก็คือเราเลี้ยงของเราเรารักของเรา
REALELIXIR ทรี LEGEND ถั่งเช่า โสม เห็ดหลินจือ ราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษ โปร หนึ่งแถม หนึ่ง ลดเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สนใจสั่ง REALELIXIR ทรี LEGEND จัดส่งฟรี หรือเลือกเก็บปลายทาง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ